สวัสดีครับทุกท่านใน Channel ขวัญลามาเซียครับ เจอกันในวันพุธที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ติดตามข่าวสารของบาร์เซโลนากันวันนี้ โอ้โห เหตุการณ์ หนึ่งร้อยแปดพันเก้า นะครับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับค่ำคืนนี้บาร์ซ่าครับจะบุกไปเยือนทางสเวนนาสเวดดาหรือว่าเรสตาเบลเกรดนะครับบอลเตะเนี่ยตีสามแล้วนะเพราะว่ายุโรปเขาบวกเวลาเพิ่มหนึ่งชั่วโมงนะครับจากตีสองเนี่ยก็จะเตะดึกขึ้นยังไงเนี่ยอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเดี๋ยวตื่นมาเจอกันผมเนี่ยดูแน่นอนนะก็เดี๋ยวมีปรีวิวความพร้อมมีบทสัมภาษณ์มีคาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงแล้วก็ฟันธงสกอร์ให้เหมือนเดิมนะครับเมื่อคืนนี้เรอัลมาดริดโอ้ยังเมาหมัดอยู่นะแพ้เอซีมิลานคาบ้านเลยหนึ่งประตูต่อสามนะครับยังไม่ฟื้นนะแล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยข่าวช็อกอีกหนึ่งข่าวบาร์เซโลนาจะเข้าไปร่วมวงในการเซ็นสัญญากับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่กำลังจะหมดสัญญากับลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์หน้าด้วยโอ้โห จะเอาจริงๆหรอซาลาห์นะครับรวมไปถึงวิกตอร์โยเกเลสครับศูนย์หน้าสปอร์ติ้งลิสบอนเมื่อคืนนี้ยิงแฮตทริกใส่แมนซิตี้ด้วยนะแหล่งข่าวจากโปรตุเกสบอกว่าเดโก้ผู้อำนวยการบาร์ซ่าครับได้เริ่มต้นกระบวนการติดต่อสอบถามพูดคุยกับทางฝั่งนู้นแล้วถึงความเป็นไปได้ในการย้ายทีมโอ้นะจะเอาจริงๆเหรอเนี่ยนะครับเดี๋ยวเรามาฟังข่าวทั้งหมดวันนี้อัดแน่นนะกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยแล้วก็ใครยังไม่ได้กด sub ฝากกดด้วยนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนใครที่สนใจไปเปิดประสบการณ์ดูบอลต่างประเทศครับกับดีว่าพลัสทัวร์ออกแบบโปรแกรมได้ตามงบเลยทัวร์ดูบาร์ซ่าเริ่มต้น สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทราคานี้ยังไม่รวมตั๋วเครื่องบินนะครับได้ตั๋วฟุตบอลนะโรงแรมที่พัก แอร์พอร์ตโฮเทลบริการรถรับส่งไกด์นำเที่ยวครบวงจรหรือจะขอคำปรึกษาเรื่องของการซื้อตั๋วทำวีซ่าหรือเรื่องอื่นๆเนี่ยก็ติดต่อได้เลยนะครับศูนย์ หก ห้า สี่ ห้า เก้า ห้า ห้า หก ห้าอย่าลืมบอกว่ามาจากผมด้วยนะแล้วก็ใครที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพทางเพศชายครับให้ Dr.Trinwellness Clinic เนี่ยได้ดูแลสุขภาพด้วยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญพักผ่อนไม่เพียงพอรู้สึกไม่สดชื่นมีปัญหาน้องชายไม่ตื่นตัว ฟื้นฟูหลอดเลือดให้กลับมาแข็งแรงนะใครที่ดื่มแอลกอฮอล์หนักๆพักผ่อนน้อยเนี่ยนะไปขอคำปรึกษาได้เลยนะครับที่ Dr.Trinwellness Clinic นะอยู่ที่อาคารเดอะไนน์ทาวเวอร์พระรามเก้านะครับเบอร์ติดต่อ ศูนย์ เก้า เจ็ด ส อง หก ห้า ห้า เก้า เก้า สี่ นะแจ้งได้เลยบอกว่ามาจากผมหรือจะ inbox มาคุยกับผมก่อนก็ได้นะครับแล้วก็นะใครที่วางแผนครับช่วงปลายปีแบบนี้นะจะซื้อประกันเพื่อลดหย่อนภาษีครับต้องนี่เลยครับประกันโรคร้ายแรงตลอดชีพเปลี่ยนเงินมาเก็บไว้ในประกันตัวนี้ยี่สิบปีครับได้ความคุ้มครองโรคร้ายแรงตลอดชีวิตลดหย่อนภาษีได้ด้วยโปรโมชั่นตอนนี้คุ้มมากๆครับฟรีเบี้ยประกันไปเลยหนึ่งปีเหลือจ่ายแค่สิบเก้าปีเท่านั้นบอกว่ามาจากผมเนี่ยแถมฟรีไปเลยประกันอุบัติเหตุทุน หนึ่งแสน บาทหรือจะทำประกันอื่นๆนะครับสามารถปรึกษาคุณแมนครับนักกฎหมายขายประกันได้ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า ห้า ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด นี่แจ้งไปได้เลยนะครับก็อย่าลืม นะว่าประกันก็มีความสำคัญเผื่อเป็นอะไรไปเนี่ยนะคนที่อยู่ข้างหลังเราเขาจะได้สบายนะครับตัวผมเองก็โอ้ทำเอาไว้หลายฉบับเลยนะอ่ะเรื่องแรกครับ โมซาลาห์โอ้โห คือตื่นมาเนี่ยก็นั่งไล่เช็คข่าวปรากฏว่ามีเชื่อมโยงกันครับบอกว่าบาร์ซ่าเนี่ยเป็นหนึ่งในทีมที่จะเข้าไปร่วมวงเซ็นฟรีกับโมซาลาห์นะครับขยายความนิดนึงก่อนว่าสถานการณ์ของซาร่ากับลิเวอร์พูลตอนนี้เนี่ย สัญญาฉบับใหม่ไม่มีความคืบหน้าไปถามแฟนลิเวอร์พูลหลายคนอาจจะแบบบอกว่าทำใจแล้วด้วยซ้ำนะว่าซาร่าเนี่ยน่าจะย้ายแบบไม่มีค่าตัวหลังจากจบฤดูกาลนี้เดิมทีเนี่ยเขามีข่าวโยงกับทีมในซาอุดิอาระเบียนะครับที่อยากจะเอาซาร่าเนี่ยไปโอ้โหเปิดตลาดหน่อยนะเรื่องของฐานแฟนบอลเรื่องของความนิยมต่างๆในตัวของซาร่าเนี่ยฝั่งซาอุคือเขายินดีจ่ายมากๆแต่ทีเนี้ย ตัวของซาร่าอันนี้คือตามที่สื่อรายงานนะครับต้นทางเนี่ยมาจาก ดี อาร์ โอ Sport โดยผู้สื่อข่าวหลุยส์มิเกลซานนะผมให้เป็นประมาณสัก tier สอง tier สามเนี่ยความน่าเชื่อถือก็ระดับหนึ่งแต่ยังไม่สูงมากเขาบอกว่าซาร่าก็ไม่ปิดโอกาสตัวเองครับในการย้ายไปเล่นให้กับทีมอื่นในยุโรปนะแล้วก็บาร์ซ่าเนี่ยอาจจะเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางที่ได้รับการพิจารณาด้วยแต่ปัญหาที่แท้จริง ของดีลนี้โอเคแหละ ไม่เสียค่าตัวเป็นการเซ็นฟรีเข้าทางบาร์ซ่าแต่ตัวเลขค่าเหนื่อย ที่ซาร่ารับอยู่กับลิเวอร์พูลในตอนนี้เนี่ยอ่ะตีเป็นตัวเลขกลมๆนะครับเพราะว่าบางสื่อก็บอกว่า สามแสน บางสื่อก็บอกว่า สามแสนห้าหมื่น ยังไม่ตรงกันอ่ะเราตีเอาไว้ก่อนเลย สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ เป็นเงินยูโรเนี่ยมันประมาณเกือบเกือบ สามแสนสี่ สามแสนห้า ยูโรต่อสัปดาห์ สูงมากๆนะครับ กับขอบเขตค่าใช้จ่ายของเพดานเงินเดือนบาร์ซ่าที่มีอยู่ณตอนนี้เนี่ย โดยส่วนตัวผมมองว่ามันยังหาช่องว่างที่จะเอาไปจ่ายค่าเหนื่อยให้กับซาร่าได้ค่อนข้างยากนะ จากมุมผมนะที่ผมก็ดูตัวเลขดูเรื่องของการเงินบาร์ซ่ามาตลอด แต่ถ้าสมมติ อันนี้เราคิดแบบเพ้อๆหน่อยบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะคุณจะไปขอนักเตะเขาลดค่าเหนื่อยได้ยังไงแถมมันเป็นการเซ็นฟรีด้วยใครใครเขาจะไปยอมลดนักเตะที่หมดสัญญาเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเรียกค่าเหนื่อยสูงขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำไปอ่ะแต่ถ้ามันมีในแง่ที่ว่าซาร่ายอมลดค่าเหนื่อยของตัวเองลงมาอ่ะ สักประมาณ สองแสนห้า สองแสนเจ็ดหมื่น ยูโรต่อสัปดาห์มันก็อาจจะพูดคุยกันได้นั่นคือในมุมของบาร์ซ่า นะครับแต่ มีแตกแล้วนะแต่เยอะเหลือเกินข่าวนี้ ถ้าซาร่ามา จะเล่นยังไงครับเพราะตอนนี้ ปีกขวาตัวหลักของเราอ่ะ คือลามีนยามาล เอาซาร่าไปเล่นกองหน้าได้ไหมจริงๆก็ได้แหละนะจะเอามาเป็นตัวเลือกคอยสลับสับเปลี่ยนกับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ในตำแหน่งกองหน้าก็ได้แต่มันก็อาจจะไม่ใช่ตำแหน่งที่เขาถนัดที่สุดเพราะซาร่าเนี่ยโอ้โหเติบโต ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงกับการเล่นเป็นปีกขวา นะมองว่าจะเอามาแย่งตำแหน่งกับยามาลหรือเปล่าอันเนี้ยมันก็ยังมีความเอ๊ะอยู่ว่าถ้าเซ็นจริงๆเนี่ยจะเอามาลงตรงไหนนะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับดีลนี้กับข่าวนี้ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาเพราะว่ามันยังมีเพียงแค่สื่อเดียวที่เล่นนะครับนั่นก็คือมิเกลซานจากสปอร์ตนะสื่ออื่นๆเนี่ยผมยังไม่เห็นเลย อ่ะก็ตีไว้ก่อนว่าน่าจะยังเป็นเพียงข่าวลือบาร์ซ่าอาจจะสนจริงๆก็ได้มันจะเกิดขึ้นไหมมันมีอีกหลายปัจจัยที่เกี่ยวข้องกัน นะครับ มากันที่วิกตอร์โยเกเลสนะสรุปเรียกว่าโยเกเลสนะครับเราไม่ออกเสียงว่าเกียวเคเลสและ นะก็ตามที่ตัวนักเตะเขาเรียกชื่อตัวเองเมื่อคืนนี้สปอร์ติ้งของรูเบนอโมริมโอ้โหสร้างเซอร์ไพรส์ครับตบแมนซิตี้สี่ประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็โยเกเลสเนี่ยทำแฮตทริกด้วยนะสองจุดโทษแล้วก็อีกลูกหนึ่งก็หลุดเข้าไปยิง นะตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเครื่องจักรถล่มประตูครับ ยิงอย่างต่อเนื่องเลยแล้วก็นี่ครับท่าท่าประจำตัวของเขาหน้ากาก นี่โคตรเท่นะก็แหล่งข่าวที่รายงานความเชื่อมโยงกับบาร์ซ่าเนี่ยคือเอโบลาครับที่เป็นสื่อของฝั่งโปรตุเกสนะความน่าเชื่อถือเนี่ย <laughs> ต้องบอกแบบนี้สื่อโปรตุเกสเนี่ยผมตอบไม่ได้แม้กระทั่งเพื่อนๆผมเองเนี่ยนะครับ ที่ทำงานอยู่ด้วยกันทุกวันเราเจอแหล่งข่าวจากสื่อต่างประเทศอยู่ตลอดนะยังฟันไม่ได้ นะยังรับรองไม่ได้ว่าเจ้าไหนสื่อไหนที่มีความน่าเชื่อถือสูงหรือว่าจัดเป็น tier หนึ่งอ่ะโปรตุเกสบทมันจะแม่นแม่งก็คือโคตรแม่นเลยมาก่อนเจ้าอื่นแต่บทมันจะมั่วมันก็แบบโอ้โหรายงานแบบเพ้อฝันมากๆนะอันเนี้ยอ่ะก็ ต้องกรองละกันฟังหูไว้หูนะครับเอโบลาเนี่ยบอกว่าเดโก้ผู้อำนวยการสโมสรของบาร์ซ่าได้เริ่มต้นกระบวนการติดต่อไปยังฝั่งสปอร์ติ้งลิสบอนแล้วนะคือมี connection กันอยู่รู้จักกันอยู่เดโก้ก็กับฝั่งโปรตุเกสเนี่ยเขาก็นะมีการพูดคุยกันอยู่ตลอดเวลานะถึงในแง่มุมที่มันจะเป็นไปได้ไหมในการเซ็นกับโยเกเลสช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่ตลาดหน้าหนาวนี้นะครับเพราะว่าสปอร์ติ้งเนี่ยจะไม่ปล่อยนักเตะออกกลางซีซั่นแน่นอนนี่คือสิ่งที่สื่อบอกนะบาร์ซ่าเนี่ยมีหลาย option ครับอย่างแรกเลยคือ เอาวิกตอร์โรเก้ครับ แนบเข้าไปในดีลด้วยเพื่อให้ฝั่งของสปอร์ติ้งเนี่ยเขายอมลดค่าตัวลงมาเพราะเดิมทีสปอร์ติ้งเนี่ยเคยสนใจในตัวของโรเก้อยู่แล้วแต่นักเตะเนี่ยเขาเลือกจะไปอยู่กับเรอัลเบติสนะถ้าเกิดแนบเข้าไป ค่าตัวของวิกตอร์โยเกเลสเนี่ยนะที่สกายเยอรมนีโดยฟลอเรียนแพทเทนแบกครับผู้สื่อข่าว tier หนึ่งเนี่ยบอกสปอร์ติ้งตั้งเอาไว้ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านยูโร โรเก้เนี่ยมีราคาอยู่ที่ สามสิบ ล้านยูโรก็อาจจะช่วยลดค่าตัวลงมาได้ครึ่งหนึ่งเหลือส่วนต่างที่บาร์ซ่าต้องจ่ายอีกราวๆ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านยูโรอ่ะมันก็ช่วยได้นะครับหรืออีกมุมหนึ่งก็คือการแลกสิทธิ์ขาดครับในตัวของฟรานซิสโกตินเกาอ่ะหลายคนน่าจะจำกันได้ หมายถึงอะไรคือตอนนี้ บาร์ซ่าเนี่ยปล่อยตินเกาไปให้กับสปอร์ติ้งถาวรแล้วนะครับในราคา สิบ ล้านยูโรตั้งแต่เมื่อ สองสาม ปีก่อนนะ แต่ว่าบาร์ซ่ายังถือครองสิทธิ์ในตัวของนักเตะอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือถ้าเกิดมีการซื้อขายสมมุติว่าสปอร์ติ้งเขาตั้งค่าตัวของตินเกาเอาไว้ สามสิบ ล้าน บาร์ซ่าเซ็นได้ในราคาครึ่งหนึ่งนะก็อาจจะยกสิทธิ์ตรงนี้ให้กับทางสปอร์ติ้งทั้งหมดเลยนะให้สปอร์ติ้งเนี่ยไปถือครองกรรมสิทธิ์ในตัวนักเตะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็เหมือนกับเวลาเราถือหุ้นนะครับก็ต้องไปถามว่าสปอร์ติ้งเนี่ยตั้งค่าตัวตินเกาไว้เท่าไหร่ ไอ้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่บาร์ซ่าถือครองอยู่เนี่ยถ้าเกิดยกให้กับคุณทั้งหมดเลยคุณจะประเมินราคาเท่าไหร่มันก็อาจจะอยู่ที่ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านยูโรแต่มันก็จะช่วยลดค่าตัวของโยเคเลสเนี่ยให้บาร์ซ่านะจ่ายเงินสดน้อยลงไป นะครับ ต่อมาคนก็จะถามว่า เอ ถ้ามาเนี่ยคือจะมาแย่งตำแหน่งกับเลวานหรือจะมาเป็น backup หรือจะยังไงก็ต้องพูดตามตรงนะครับว่าเลวานเนี่ย ยังไม่ชัดยังไม่แน่นอนครับว่าฤดูกาลหน้าเขาจะได้ไปต่อกับบาร์ซ่าหรือไม่ นะครับทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้เสมอใครจะไปรู้ครับพอจบปีนี้ถ้าเกิดว่าบาร์ซ่าประสบความสำเร็จได้ชงได้แชมป์เลวานเขาอาจจะอิ่มตัวแล้ว แล้วก็ด้วยวัยของเขาเนี่ยนะสามสิบเจ็ดปีเขาอาจจะเลือกย้ายไปอยู่กับทีมอื่นก็ได้ นะถ้ามีทีมจากซาอุหรือมีทีมในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐเนี่ยยื่นเข้ามาบาร์ซ่าอาจจะยอมตัดใจขายมันก็ต้องมีคนเนี่ยมารอ standby เอาไว้ก่อนแม้เราจะบอกว่าเฮ้ยเลวานน่าจะยังเล่นไหวจนถึงปี สองพันยี่สิบหกอ่ะแต่มันก็ต้องมีการวางแผนนะครับซึ่งตัวของโยเกเลสเนี่ยเขาอายุ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นะยี่สิบ กลางๆอยู่ในวัยกำลัง peak เลยถ้าเกิดว่ามาเนี่ยผมมองไปถึงการเป็นตัวแทนนะ ไม่ได้มาเพื่อ เป็น backup หรือเป็นตัวสำรองมาเพื่อแทนเลวานเลยเป็นตัวจริงให้กับบาร์ซ่า นะแต่ว่าก็มันมันแค่สื่อเดียวครับเอโบลาสื่อสเปนก็ยังไม่ได้เล่นในประเด็นนี้เลยนะ เคยมีบทสัมภาษณ์ครับของเอเย่น นะฮาซานเซตินกายาครับ นะเป็นตัวแทนของโยกิเลสเนี่ยเขาเคยพูดเอาไว้เขาบอกว่าถ้าเกิดรูเบนอโมริมเนี่ยตัดสินใจย้ายออกจากสปอร์ติ้ง มันคงเป็นเรื่องยากมากๆที่โยเกเลสเนี่ยจะอยู่กับทีมต่อไป เมื่อตอนซัมเมอร์ปีก่อนโยเกเลสเนี่ยได้รับการติดต่อยื่นข้อเสนอจากแปดทีมใหญ่ แต่เขาเลือกที่จะอยู่กับสปอร์ติ้งนั่นก็เพราะอโมริมนะเคยไปพูดกับทางเรคคอร์ดครับ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยอโมริมเลือกแล้วว่าจะไปคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเท่ากับโอกาสที่โยเกเลสจะย้ายทีม มีสูงเลยเป็นไปตามที่เอเย่นเขาบอกแล้วบาร์ซ่าจะเป็นหนึ่งในนั้นไหม ก็ต้องรอติดตามตอนต่อไป นะเมื่อวานนี้ ผมไม่ได้ดูสดหรอกเพราะว่าบอลเตะดึก ต้องเก็บแรงไว้ดูบาร์ซ่าคืนนี้ก็ตื่นมาแล้วเปิดดูไฮไลท์โหคือรูปร่างดีนะผมว่ารูปร่างน่าจะพอๆกับเลวานได้ speed อาจจะไม่ได้จัดจ้านแต่ไปกับบอลดีนะแล้วก็มีความแข็งแกร่งนะครับเบียดไม่ค่อยล้มนะเอาลงยากอยู่แล้วก็ยิงประตูเนี่ย นี่เป็นจุดเด่นของเขาเลยนะยิงได้เฉียบคมมากๆนะเป็นคนยิงตบจบสกอร์ดีอ่ะก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนอยู่ถ้ามันราคามันไม่โอเวอร์เกินไป นะครับ มาดูที่มาร์กาซาโดเมื่อคืนนี้ถ่ายคลิปสั้นลงไปแล้วนะกับขวัญขยันเล่านะครับก็ จุดเริ่มต้นของข่าวนี้เนี่ย นะมันมาจากทาง โตโดฟิชาเคสนะที่เป็นสื่อ สาย gossip อะสื่อเจ้าเล็กนะครับความน่าเชื่อถือต่ำมากแล้วก็คอร์สออฟไซด์นะเอาไปสานต่ออีกทีหนึ่งนะบอกว่ามีสามทีมครับที่อยากได้ก็คือแมนยูไนเต็ดลิเวอร์พูลแล้วก็นิวคาสเซิลนะแต่ว่าฟาบริโซโรมาโน่ก็ออกมาปัดข่าวแล้วบอกว่าสถานะของกาซาโดตอนนี้คือ untouchable แต่ต้องไม่ได้ฮันซี่ฟิกกับเดโก้เนี่ยมองว่ากาซาโดครับเป็น ส่วนหนึ่งของโปรเจกต์ระยะยาวแล้วก็สัญญาฉบับใหม่ที่กาซาโดเพิ่งต่อไป เมื่อ ไม่นานนี้เนี่ยเขาต่อสัญญาเพิ่มจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด มีการใส่ค่าฉีกสัญญาเอาไว้ที่หนึ่งร้อยล้านยูโรเพราะฉะนั้นเนี่ยการย้ายทีมจะไม่เกิดขึ้นแน่ๆ นะครับก็เอามานำเสนอให้เพื่อนๆสบายใจนะเผื่อไปเห็นข่าวนี้จากสื่ออื่นเพราะว่าแฟนบอลทีมอื่นเนี่ยก็โอ้อยากได้พอเห็นฟอร์มแบบนี้ก็บอกโอ้เหมือนกับโจชัวคิมมิดเลยก็เชียร์ให้ทีมซื้อแต่คิดว่าไม่น่าจะย้าย นะครับน้องน่าจะฝากอนาคตเอาไว้กับบาร์ซ่าต่อไป <coughs> อ่ะมาดูเกมในค่ำคืนนี้ครับบาร์เซโลนาบุกไปเยือนสเวสเวนาสเวดดาครับหรือว่าเรสตาเบลเกรดนะก็ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะไม่มีสถิติการพบกันนะครับ สามนัดก่อนหน้านี้ ทางสเวดดาครับแพ้มาทั้งสามนัดนะ แพ้เบนฟิก้าหนึ่งต่อสองแพ้อินเตอร์ศูนย์ต่อสี่แล้วก็แพ้โมนาโกหนึ่งต่อห้าส่วนของเราเนี่ยแพ้นัดเดียวก็คือการแพ้โมนาโกหนึ่งต่อสองนะครับถล่มยังบอย ห้าศูนย์ แล้วก็ถล่มบาเยิร์นมา สี่ต่อหนึ่ง โค้ชของฝั่งสเวดด้าเนี่ยเขาก็ยอมรับเลยนะบอกว่าเรากำลังเจอกับหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในโลกณเวลานี้อย่างบาร์ซ่าเพราะกำลังอยู่ในช่วงแบบโอ้ฟอร์มแบบ peak มากๆนะครับ มาดูบทสัมภาษณ์ของฮันซี่ฟลิกกันหน่อยครับฟลิกบอกว่า ก่อนที่ผมจะย้ายมาอยู่กับบาร์ซ่าเนี่ยผมมีการวิเคราะห์ ขุมกำลังของทีมทั้งหมดแล้วรวมไปถึงนักเตะเยาวชนด้วย เราเห็นว่าทีมนี้เนี่ยมีผู้เล่นคุณภาพมากมายผมมีทีมที่ยอดเยี่ยมมากเดโก้ก็ทำหน้าที่ได้ดีนักเตะทุกคนเป็นที่ชื่นชอบของแฟนบอลมากยิ่งขึ้นในทุกๆวัน ดาวรุ่งกับนักเตะซีเนียร์วัยเก๋าเนี่ยก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเราพยายามเพิ่มปรัชญาใหม่ๆเข้าไปให้กับทีมทั้งในเกมรุกแล้วก็เกมรับด้วย นักเตะทุกคนเข้าใจเรื่องนี้ดีแล้วผลลัพธ์เนี่ยมันก็ออกมาในเชิงบวกการฝึกซ้อมกับทีมในแต่ละครั้งเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆแน่นอน เกมในวันนี้เนี่ยมันจะเป็นเกมที่ยากแต่เรามีเป้าหมายเดียวนั่นคือการคว้าชัยชนะและเก็บสามแต้มให้ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งรูปแบบใหม่ของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ทาง เลสตาเบลเกรดเนี่ยมีทีมที่ดีนะมีผู้เล่นเกมรุกที่รวดเร็วเราอาจจะต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วย ที่สำคัญคือเราจะไม่ลดความเข้มข้นลงเหมือนกับที่เราทำในช่วงครึ่งหลังของเกมเจอกับเอสปันยอนเราจะเล่นฟุตบอลให้ดีขึ้นกว่าเดิมเราจะทำให้ได้ ในครึ่งหลัง จะไม่ผ่อนเกมแล้วนี่คือการ confirm จากฟลิกนะส่วนเรื่องของการลุ้นแชมป์ ยู ซี แอล อ่าฟลิกบอกว่าการคว้าแชมป์ ยู ซี แอล เนี่ยผมคิดว่ามันก็คงเป็นเรื่องดีถ้าเกิดเราทำได้ แต่สิ่งที่เราต้องทำก่อนเนี่ยก็คือทำงานหนักเพื่อไปให้ถึงจุดนั้น แล้วเดี๋ยวพอใกล้ๆเนี่ยเราจะมาพูดถึงมันอีกครั้งหนึ่งว่าเรามีดีพอที่จะเป็นแชมป์แล้วหรือยัง อีกเรื่องหนึ่งครับนักข่าวถามเกี่ยวกับกาบีบอกว่าเมื่อไหร่กาบีจะได้แบบกลับมาเล่นแบบ เก้าสิบ นาทีเล่นเต็มเกมเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเล่นลงแค่สิบนาทีนิดๆนะครับฟลิกบอกว่า ผมก็ไม่รู้นะว่าเมื่อไหร่กาบีจะฟิตเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พร้อมที่จะลงสนามให้กับเราแบบจริงๆจังๆตอนนี้เราค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆพร้อมกับกาบีเขาทำให้เราเนี่ย ครอบครองบอลได้ดีขึ้นเขามีความสำคัญกับเราเวลาการเล่นของเขาเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของเกมด้วยนะว่ารูปเกมมันจะเป็นยังไงถึงจะส่งกาบีลงสนามก็ค่อยเป็นค่อยไปอย่าไปเร่งร้อนนะครับเดี๋ยวบาดเจ็บซ้ำขึ้นมามันจะไม่คุ้ม นะอ่ะนี่คือฟลิก นะครับก็ผมชอบที่เขาพูดถึงทีมนะที่เขาบอกว่ามีการวิเคราะห์ทุกสิ่งทุกอย่างมาก่อนแล้วอ่ะอืมอันนี้ทำให้เห็นถึงแบบ ว่าเขามาเขาตั้งใจมาจริงๆเขาไม่ได้มาแบบเล่นๆนะครับส่วนนักเตะที่ขึ้นสัมภาษณ์ทางฝั่งเราเนี่ยเป็นเฟมินโลเปสนะครับน้องก็บอกว่า ตอนนี้มีผู้เล่นหลายคนนะที่มีคุณภาพในแดนกลางการแข่งขันของทีมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดี ผม สามารถเล่นได้ในทุกๆตำแหน่งเลยตามที่ผู้จัดการทีมร้องขอให้ผมเล่น ผมเนี่ยคิดว่าตัวผมเองเล่นได้หลายตำแหน่ง เราเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างมากในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็ยิงประตูได้เป็นจำนวนมากเราต้องทำแบบนี้ต่อไปเพื่อสร้างผลงานให้ดียิ่งขึ้นเราอยู่ในสถานการณ์ที่ดีมากเกมนี้จะเป็นเกมที่ยากเมื่อเราต้องเผชิญกับคู่แข่งที่เล่นในบ้าน เราเนี่ยจะพยายามเล่นในรูปแบบของเราเพื่อเก็บสามแต้มให้ได้ผมมีความสุขที่ได้ต่อสัญญากับบาร์ซ่าถึงปี สองพันยี่สิบเก้า แล้วผมก็คาดหวังว่าจะได้อยู่นานกว่านั้นด้วย เมื่อ ช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่ผมไม่สามารถคาดเดาว่ามันจะเกิดขึ้นจริงในชีวิตของผมได้เลยนะมันเป็นอะไรที่วิเศษมากๆนี่ก็ไม่รู้ว่าขึ้น press con แบบนี้จะได้รับโอกาสที่จะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงหรือเปล่า ส่วนฝั่งของทางเรสตานี่ครับ เมสซี่แห่งเซอร์เบียนะที่สื่อเขาบอกว่าเป็น Little เมสซี่เจ้าเมสซี่ตัวน้อยนะครับเมื่อวานที่ผมรายงานไปนะอันดริยามักซิโมวิชครับกองกลางตัวรุกวัยสิบเจ็ดปีชาวเซอร์เบียนะเขาก็เป็นตัวแทนของฝั่งคู่แข่งในการขึ้นให้สัมภาษณ์เขาเล่าให้ฟังเขาบอกว่าผมเนี่ยได้รับฉายา Little Messi ตอนที่ผมยังเด็กๆแต่ว่าผมเนี่ยคืออันดริยามักซิโมวิชผมไม่ใช่ลีโอเนลเมสซี่ เมสซี่เนี่ยคือไอดอลของผมผมดูการแข่งขันของเขาทุกแมตช์แล้วก็หวังว่าสักวันหนึ่งเนี่ยผมจะเป็นได้แบบเขา ในเกมค่ำคืนนี้ ผมจะลงสนามไปแล้วก็แสดงให้ลามีนยามาลเห็นว่าผมเนี่ยดีกว่าเขาผมยังวางแผนที่จะขอแลกเสื้อกับเขาหลังจากจบเกมด้วยเพราะว่ายามาลเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมผมเห็นหลายคนไปดราม่ากับคำพูดของน้องมันนะที่บอกว่าผมจะทำให้ยามาลเห็นว่าผมดีกว่าเขาเนี่ยผมว่าเป็นเป็นแรงจูงใจที่ดีนะอย่าไปดราม่าเลยคือน้องเขาก็แบบอยากจะทำผลงานให้ดีที่สุดเพื่อต้นสังกัดของเขาเองอ่ะผมว่ามองว่าเป็นเป็นเรื่องดีด้วยอายุเท่ากันไงเขาอายุสิบเจ็ดปีเหมือนกันน่ะ อ่ะเดี๋ยวรอดูฟอร์มแล้วกันเพราะว่าเห็นข่าวบอกว่าบาร์ซ่าก็แอบสอดส่องอยู่นะครับอ่ะมาดูรายชื่อที่คาดกันหน่อยครับบาร์ซ่า สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับเป็นย่าเฝ้าเสาเซนเตอร์คู่เดิมครับคูบาซี่กับมาร์ติเนสฝั่งซ้ายบาลเด้ฝั่งขวากุนเด้ครับกลับมาเป็นตัวจริงนะเอ็กเตอร์ฟอร์ดก็สำรองต่อไปมิดฟิลด์คู่กลางครับ สื่อเชื่อว่าจะเป็นมาร์กาซาโดกับแฟรงกี้เดยองผมผมคิดว่าน่าจะเป็นคู่นี้เหมือนกันพักเปรดี้ฮูสกอร์ให้เปรดี้ตัวจริงผมว่าน่าจะพักเปรดี้นะครับแล้วก็เป็นเฟมินโลเปสนะ ลงเล่นกลางรุก ปีกซ้ายเนี่ย ใจผมอยากให้พักลาฟินยาหน่อยนะอาจจะได้เห็นเป็นดานี่โอโมสตาร์ตตัวจริง ฝั่งขวายามาลแล้วก็หน้าเป้าครับเลวานดอฟสกี้นะฝั่งของเรสตาหรือว่าสเวตด้าเนี่ยนะก็เนี่ยครับมักซิโมวิชนี่นะที่เป็นลิตเติ้ลเมสซี่ นะแล้วก็แนวรุกอะผู้เล่นคนอื่นๆตามนี้เลยผมไม่ไม่รู้จักนะครับแล้วก็ฟอร์มเขาไม่ดีนะเห็นเรตติ้งเขาไหม ห้าจุดแปด ห้าจุดห้า หกเนี่ยครับ ดีที่สุดเนี่ยอยู่ที่ หกจุดห้าแปด ส่วนของเราเนี่ยลาฟินยานะ แปดจุดสาม อ่ะขอดู ฮูสกอร์ให้บาร์ซ่าถล่ม สี่หนึ่ง นะครับผมว่าก็น่าจะชนะได้ไม่น่ามีปัญหาอะไรถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุทางลูกหนังคืนนี้บาร์ซ่าก็น่าจะเก็บสามแต้ม จากสเวตดาได้นะครับผมฟันธงไว้ สามประตูต่อศูนย์แล้วกัน นะครับเดี๋ยวเจอกันค่ำคืนนี้ตีสามนะมีไลฟ์หลังเกมนะครับอ่ะฝากเพื่อนๆด้วย ก็คิดเห็นยังไง คาดเดาสกอร์ยังไงคอมเมนต์มาได้เลยนะครับอยากให้คอมเมนต์เยอะๆนะ ยอดอัลกอริทึมมันจะได้เพิ่มขึ้นด้วยนะครับอ่ะนี่คือทั้งหมดของวันนี้นะฝากเหมือนเดิมครับ เอ็น ที ยี่สิบเก้า Racing Shop ร้านขายอะไหล่แต่งมอเตอร์ไซค์นะครับก็สั่งซื้อได้ลิงก์อยู่ด้านล่างนะรับประกันว่าไม่โกงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะฝากไว้เท่านี้นะครับก็เดี๋ยวเจอกันคืนนี้วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ